หากคุณต้องการมือถือราคาสบายกระเป๋า แนะนำ Nubia Neo 3 5G มือถือที่ตอบโจทย์คุณในการเล่นเกมด้วยชิป
UNISOC
T8300 ซึ่งเป็นชิปเซ็ต gaming 6 นาโนเมตร ที่ปรับแต่งเพื่อการเล่นเกมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมกับการรองรับ 5G Dual SIM ที่ทำให้การเชื่อมต่อการเล่นเกมของคุณนั้นไม่แพ้ใคร Born to Win Nubia ได้จับมือกับ Free Fire กับ Nubia Neo 3 5G จุดเด่นหลักๆที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของ RGB Lighting ก็คือไฟแสดงฐานะที่สามารถแสดงผลในเรื่องของการเล่นเกม แจ้งเตือน การมีสายเรียกเข้า และการชาร์จ จุดเด่นของมือถือรุ่นนี้มาพร้อมหน้าจอที่ใหญ่ 6.8 นิ้ว รองรับ 120 เฮิรตซ์และสามารถเล่นเกมในที่แสงจ้าได้โดยที่ไม่ต้องกังวล รองรับความสว่างสูงสุด 1,000 nit ทำให้คุณสามารถเล่นเกมได้ทุกเวลา นอกจากนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ในส่วนของการชาร์จแบตเตอรี่ รองรับการชาร์จแบบบายพาสพอเราเสียบชาร์จปุ๊บ ให้กดที่ Enable Now ในส่วนของ Charge Separation จะเป็นการชาร์จไปที่ตัวเครื่องไม่ได้ชาร์จไปที่แบตเตอรี่ทำให้ยืดอายุการใช้งานในการที่เล่นเกมไปด้วยชาร์จไปด้วยครับ นอกจากนี้ยังกำหนดได้ว่าสามารถชาร์จได้อยู่ที่ 80% ด้วย มาดูเรื่องของแรมกันครับ รองรับ Extended RAM สามารถที่จะเพิ่มแรมจาก8 กิกบวก 12 กิกเป็น 20 กิก ซึ่งพอกดปุ๊บก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะให้แรมเพิ่มเท่าไหร่ ปกติแรมจะอยู่ที่8กิกทับ256 สามารถที่จะเพิ่มจนเป็น 20ทับ256 ได้ด้วยครับ เรามาดูเรื่องของ AI นะครับ ซึ่ง AI เนี่ยเขาจะเรียกว่า Demi นะครับ จะเป็นน้องสาวคนนี้นะครับ Demi จะเป็น AI ที่ช่วยเรื่องของการเล่นเกม ช่วยจัดสรรพยากรณ์ต่างๆ ในการเล่นเกมครับ เพื่อให้รีดประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้ดีที่สุด สามารถปรับแต่งเรื่องของเสียง เสียง background frame rate และจัดการการเล่นเกมเพื่อให้เล่นเกมได้ไหลลื่นมากที่สุดครับ ตอนที่คุณเล่นเกมคุณสามารถที่จะปัดซ้ายไปขวาเพื่อเข้าสู่ Game Space ซึ่ง Game Space สามารถจะกำหนดเรื่องของการเล่นเกม Eco Balance และ Light ก็คือต่ำปานกลางและสูงนั่นเองครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดู frame rate สามารถกดที่ Info จะมีตัว frame rate แจ้งขึ้นมาตรงนี้ครับสำหรับ Neo Turbo AI Engine เป็นตัวจัดการ frame rate ให้มีความเสถียรและปรับแต่งเครือข่ายให้เสถียรมากที่สุด จัดการบริหารเรื่องหน่วยความจำและทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมประทับใจคุณมากที่สุด มาถึงเรื่องกล้องกันบ้างครับ กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เป็น AI Dual Rear Camera สามารถถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดี มาพร้อม AI Super Night Mode และถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนไหวด้วย AI Sport Mode และ AI Magic Photography จะมาช่วยในการตกแต่งภาพ นอกจากนี้ Gaming Shoulder Trigger ทำให้เราเล่นเกมได้อย่างสนุก เพราะว่าสามารถ mapping key หรือว่าคำสั่งหรือปุ่มที่เรียกใช้งานต่างๆ เพื่อให้ใช้งานได้อย่างสะดวกมากขึ้น นอกจากนี้ชิปเซ็ต
UNISOC
T8300 5G เป็นชิปเซ็ตที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมบนมือถือ จัดการเรื่องของการระบายความร้อน การจัดการ memory กราฟิก และเครือข่าย และยังรองรับการทำงานแบบ multitasking ได้อีกด้วย นี่คือข้อดีของชิปเซ็ต
UNISOC
T8300 ชิปเซ็ตที่รองรับการเล่นเกมบนมือถือ ด้วย Miracle Gaming Engine ที่ออกแบบสำหรับการเล่นเกม และช่วยในการเล่นเกมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ชิปเซ็ต
UNISOC
ยังมีความโดดเด่นไม่แพ้ Qualcomm และ MediaTek ด้วย
UNISOC
มีส่วนแบ่งการตลาด 13% ในตลาดสมาร์ทโฟน และมือถือ 1 ใน 4 เครื่องใช้ชิปเซ็ต
UNISOC
นั่นหมายความว่าคุณจะได้มือถือที่คุ้มค่า และเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคุณ ด้วยประสิทธิภาพประสบการณ์ในการใช้งานเพื่อการเล่นเกม และด้วยสเปคฟีเจอร์ AI ต่างๆ ที่มีความฉลาด รวมไปถึงการออกแบบสำหรับการเล่นเกมแบบ outdoor นั่นหมายความว่า Nubia Neo 3 5G เป็นมือถือที่เหมาะกับทุกคนที่สามารถจะเล่นเกมได้ในทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สภาพแสงไหน ก็ยังได้ประสบการณ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบายความร้อน แบตเตอรี่ หน้าจอที่รองรับการใช้งานสู้แสงได้ดี และแน่นอนมือถือรุ่นนี้ Nubia Neo 3 5G Born to Win ให้คุณชนะในทุกเกม
มือถือราคา 7,000 บาทที่เล่นเกมได้นะฮะรับรองคุณไม่ต้องจ่ายแพง ราคานี้นะครับคุ้มสุดๆแล้วครับ Nubia Neo 3 5G ใช้ 5G ได้ จอใหญ่มี LR รองรับ 120 Hz จอสว่างสุดๆ ใช้งานได้ทุกสภาพแสง นอกจากนี้นะครับ RGB Light ก็คือไฟ RGB เนี่ยทำให้คุณปลุกความเป็นเกมเมอร์ในตัวคุณ Born to Win ให้คุณชนะในทุกเกมครับ
ในการถ่ายภาพครับแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณถ่ายภาพแล้วแสงน้อยเนี่ยอาจจะต้องมือนิ่งๆนิดนึงนะครับแล้วก็พอกดถ่ายเนี่ยอาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ระบบประมวลผล โดยรวมเนี่ยก็มีการถ่ายภาพที่สวยครับแล้วก็ได้ภาพที่ประทับใจครับรวมไปถึงถ้าเกิดว่าแสงต่างๆ เช่นแสงเหลืองนะฮะการจัดการต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีอย่างเช่นร้านอาหารแบบนี้นะฮะการถ่ายอาหารเนี่ยได้ภาพที่ดีเลยครับอยากจะให้คุณได้ลองกับกล้องมือถือ Nubia Neo 3 5G มือถือที่เล่นเกมได้ถ่ายภาพได้ แล้วก็ครบทุกอย่างครับ